เป้าหมายของการสรุปข้อมูลครั้งนี้มีแค่เรื่องเดียวเลย นั่นคือการวางแผนที่ชัดเจน แบบทีละขั้น ทีละตอน เพื่อให้เราทุกคนสามารถสร้างอิสรภาพทางการเงินของตัวเองขึ้นมาได้
เคยลองถามตัวเองกันแบบจริงจังไหมว่าสถานะการเงินที่แท้จริงของเราเนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหนกันแน่ เอาจริง ๆ หลายคนก็มักจะปล่อยผ่านคำถามนี้ไปนะ จนกระทั่งปัญหามันโผล่มาจ้าเอ๋ตรงหน้า ซึ่งตอนนั้นมันอาจจะสายเกินแก้ไปแล้วก็ได้ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมการเริ่มต้นที่จุดนี้ถึงสำคัญที่สุด
เอาล่ะก้าวแรกของการเดินทางครั้งนี้ก็คือ การระบุจุดยืนของเราให้ชัดๆ ไปเลย เพราะเราจะวางแผนการเดินทางได้ยังไงล่ะ ถ้าเรายังไม่รู้เลยว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนบนแผนที่ทางการเงิน ถูกไหมล่ะ
เครื่องมือที่สำคัญที่สุดเลยในการวัดสุขภาพทางการเงินของเราก็คือความมั่งคั่งสุทธิหรือ net worth นั่นเอง วิธีคำนวณก็ง่ายมากๆ แค่เอาสินทรัพย์ทั้งหมดที่มี ไม่ว่าจะเป็นเงินสด หุ้นหรือบ้าน มาหักลบออกจากหนี้สินทั้งหมดที่เรามี ตัวเลขที่เหลืออยู่นั่นแหละ คือมูลค่าที่แท้จริงของเราณตอนนี้ หลายคนเนี่ยชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือเทียบกับค่าเฉลี่ย แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนส่วนใหญ่กำลังดิ้นรนเรื่องการเงินกันอยู่ และไม่สามารถเกษียณอย่างมีคุณภาพด้วยซ้ำ ดังนั้นเนี่ยการตั้งเป้าหมายแค่เท่าคนอื่น หรือแค่ค่าเฉลี่ย มันอาจจะไม่ใช่เป้าหมายที่นำเราไปสู่อิสรภาพที่แท้จริงก็ได้นะ โอเค แทนที่เราจะไปมองคนอื่นน่ะ เรามาเปลี่ยนเป็นการตั้งเป้าหมายที่เป็นของเราจริง ๆ เป็นรูปธรรม จับต้องได้กันดีกว่า ว่าไอ้คำว่าอิสรภาพทางการเงินในแบบฉบับของเราเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะ เราจะลองใช้ตัวเลขนี้เป็นเป้าหมายตัวอย่าง ในการคำนวณกันต่อไปก็คือ การมีรายได้ปีละ สามจุดหก ล้านบาท พูดง่ายๆก็คือมีเงินเข้ามาเฉลี่ยเดือนละ สามแสน บาท โดยที่เราไม่ต้องทำงานเลย
พอมีเป้าหมายแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วต้องมีเงินทุนเท่าไหร่ล่ะ คือมันมี สอง แนวทางหลักๆ เลยนะ แนวทางแรกคือแบบดั้งเดิมที่เรียกว่ากฎ สี่เปอร์เซ็นต์อันนี้คือเราจะต้องทยอยขายสินทรัพย์ของเราออกมา สี่เปอร์เซ็นต์ทุกปีเพื่อใช้จ่าย ซึ่งก็แปลว่าเงินทุนของเรามันจะลดลงเรื่อยๆ กับอีกวิธีหนึ่งที่เป็นเส้นทางของนักลงทุนจริง ๆ คือ เป้าหมายกระแสเงินสด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งวิธีนี้เราจะใช้ชีวิตจากผลตอบแทนที่สินทรัพย์มันสร้างขึ้นมาให้ โดยที่เงินต้นของเรายังอยู่ครบไม่ได้หายไปไหน
อ่ะ ทีนี้มาลองคำนวณกัน ถ้าเราใช้กฎ สี่เปอร์เซ็นต์จากเป้าหมายรายได้ปีละ สามจุดหก ล้านบาทนะ เราจะต้องมีเงินทุนสูงถึง เก้าสิบ ล้านบาท ใช่แล้ว เก้าสิบ ล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่สำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว มันดูไกลมาก ดูท้าทายจนน่าท้อใจเลยทีเดียว แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้เป้าหมายกระแสเงินสด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ล่ะ เงินทุนที่ต้องมีจะลดลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ ล้านบาท เห็นไหมว่าแค่เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนกลยุทธ์นิดเดียว เป้าหมายที่เคยดูไกลเกินเอื้อม มันก็กลับเข้ามาอยู่ในระยะที่เราพอจะวางแผนเพื่อไปให้ถึงได้แล้ว
เอาล่ะ พอเรารู้จุดยืน รู้เป้าหมาย แล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือ แผนปฏิบัติการ แผนที่ สิบ ขั้นตอนที่จะนำทางเราไปสู่อิสรภาพทางการเงินที่เราตั้งเป้าเอาไว้ ระยะที่ หนึ่ง คือการหนีออกจากโซนอันตราย สอง ขั้นตอนนี้คือรากฐานที่สำคัญที่สุด และไม่มีข้อต่อรองใด ๆ ทั้งสิ้น ขั้นตอนที่ หนึ่ง เก็บเงินสำรองฉุกเฉินให้ได้ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท นี่คือแพชูชีพของเราเลย ขั้นตอนที่ สอง คือกำจัดหนี้บัตรเครดิตดอกเบี้ยสูงให้หมดไป นี่คือปีศาจที่คอยกัดกินเงินของเราอยู่ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้อาจจะต้องเสียสละอย่างหนัก งดกินข้าวนอกบ้าน งดไปเที่ยว เพราะเรากำลังสร้างเกราะป้องกันทางการเงิน และหยุดการไหลของเลือดที่เสียไปกับดอกเบี้ยมหาโหด
พอรากฐานของเรามั่นคงแล้ว ทีนี้แหละเราจะเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกเต็มตัว โดยการสร้างระบบการเงินเพื่อสร้างความมั่งคั่งแบบอัตโนมัติ ขั้นตอนที่ สาม คือใช้กฎบริหารเงิน เจ็ดสิบห้า สิบห้า สิบ ขั้นตอนที่ สี่ เริ่มลงทุนอย่างสม่ำเสมอ และขั้นตอนที่ ห้า คือต้องศึกษาหาความรู้กลยุทธ์การลงทุนอยู่ตลอดเวลา
กฎข้อนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลังแบบสุดๆ เลยนะ คือทุกครั้งที่มีรายได้เข้ามา ให้แบ่งเงินออกเป็น สาม ส่วนทันที เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือเพดานสูงสุดสำหรับค่าใช้จ่าย ห้ามเกินนี้เด็ดขาด สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือขั้นต่ำที่ต้องเอาไปลงทุนเพื่ออนาคต และอีก สิบเปอร์เซ็นต์คือขั้นต่ำสำหรับเก็บออม เคล็ดลับสำคัญคือ ให้แยกบัญชีธนาคารออกจากกันเลย สาม บัญชี มันจะช่วยสร้างวินัย และป้องกันไม่ให้เราเผลอเอาเงินลงทุนไปใช้จ่ายเล่น ๆ
ในโลกของการลงทุนเนี่ยมันมี สอง สไตล์หลักๆ ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย แบบแรกเรียกว่า active หรือเชิงรุก เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนเราเป็นคนขับรถเอง เราต้องศึกษา ค้นคว้า เลือกหุ้นรายตัว เลือกอสังหาด้วยตัวเอง ส่วนแบบที่ สอง คือ passive หรือเชิงรับ อันนี้เราเป็นเหมือนผู้โดยสาร เราลงทุนผ่านกองทุนต่างๆ ที่มีมืออาชีพคอยขับให้เรา ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละแบบก็มีความเสี่ยง ผลตอบแทน และเวลาที่ต้องใช้แตกต่างกันไป
นอกจากสไตล์การลงทุนแล้ว วัตถุประสงค์ก็มี สอง แบบหลักๆ เหมือนกัน แบบแรกคือลงทุนเน้นการเติบโต หรือ growth investing เป้าหมายคือ ซื้อมันวันนี้เพื่อหวังว่ามูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นเยอะๆ ในอนาคต เราจะได้กำไรก็ต่อเมื่อเราขายมันออกไป ส่วนอีกแบบคือ ลงทุนเน้นกระแสเงินสด หรือ cash flow investing เป้าหมายคือให้สินทรัพย์สร้างรายได้ให้เราสม่ำเสมอ เช่น เงินปันผลหรือค่าเช่า ซึ่งมันก็คือแนวทางที่สอดคล้องกับเป้าหมาย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่เราคุยกันไปตอนแรกนั่นเอง
เอาล่ะ เราจะก้าวไปสู่ขั้นที่ Advanced ขึ้น ซึ่งเป็นขั้นตอนสำหรับนักลงทุนที่เริ่มมีประสบการณ์แล้ว นั่นก็คือการเร่งสปีดการสร้างความมั่งคั่ง และการปกป้องสิ่งที่เราสร้างมันขึ้นมากับมือ
ระยะนี้คือการติดเทอร์โบให้เส้นทางของเราเลย ขั้นตอนที่ หก คือกำจัดหนี้สินทั้งหมดให้สิ้นซาก แม้แต่หนี้ดอกเบี้ยต่ำอย่างสินเชื่อรถยนต์หรือสินเชื่อบ้าน ขั้นตอนที่ เจ็ด สร้างกฎการใช้จ่ายที่ชาญฉลาดเพื่อป้องกันความผิดพลาด และขั้นตอนที่ แปด คือการหารายได้เพิ่มอย่างมีกลยุทธ์ ที่ต้องย้ำว่ามีกลยุทธ์ก็เพราะว่าเราหาเงินเพิ่มเพื่อเอาไปลงทุน ไม่ใช่เพื่อเอาไปใช้จ่ายเพิ่ม นี่คือกฎเหล็กสองข้อที่จะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้การใช้จ่ายเกินตัวมาทำลายแผนการเงินของเรา กฎข้อแรก อย่าผ่อนสินค้าอะไรก็ตามที่ไม่สร้างรายได้ อาจจะยกเว้นบ้านหลังแรกไว้ได้ และกฎข้อที่ สองสำหรับของฟุ่มเฟือย ให้ใช้กฎคูณ ห้า ง่าย ๆ เลยคือ ถ้าเราไม่สามารถซื้อของชิ้นนั้น ห้า ชิ้นด้วยเงินสดได้ ก็แปลว่าเรายังไม่พร้อมที่จะซื้อมันแม้แต่ชิ้นเดียว
และเมื่อเราเดินทางมาถึงจุดที่สร้างความมั่งคั่งได้สำเร็จแล้ว ภารกิจยังไม่จบนะ สิ่งสำคัญต่อไปคือการปกป้องทรัพย์สินที่เราสร้างมาอย่างยากลำบาก ด้วยกลยุทธ์ทางกฎหมายและภาษีที่เหมาะสม เพื่อให้มันคงอยู่และเติบโตต่อไป และท้ายที่สุดเมื่อเรามั่นคงแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะใช้ความมั่งคั่งนั้น เพื่อสร้างประโยชน์และส่งต่อสิ่งดีๆ กลับคืนสู่สังคมในแบบฉบับของเรา
ถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมของการเดินทางทั้งหมดแล้ว ตั้งแต่การทำความเข้าใจสถานะของตัวเอง การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ไปจนถึงแผนปฏิบัติการที่เป็นรูปธรรม
นี่คือหัวใจสำคัญของการเดินทางทั้งหมดเลยนะ หนึ่ง. กำหนดเป้าหมายที่เป็นตัวเลขของตัวเองให้ชัดเจน สอง. ทำตามแผน สิบ ขั้นตอนอย่างมีวินัย สาม. เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก็ได้ แต่ขอให้เริ่มเลย เดี๋ยวนี้ และสุดท้ายจำไว้เสมอว่า ความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงที่สุดไม่ใช่การขาดทุนจากการลงทุนหรอกนะ แต่คือการพลาดโอกาสที่จะได้ลงทุนไปเลยต่างหาก
คำถามสุดท้ายนี้ไม่ได้มีไว้ให้เราตอบใคร แต่มีไว้ให้เราถามตัวเอง และเปลี่ยนสถานะจากแค่ผู้ฟัง มาเป็นผู้ลงมือทำในเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินของตัวเองตั้งแต่วันนี้ ดังนั้นก้าวแรกที่จะลงมือทำเลย คืออะไร
The Shortkey สาระดีๆ ที่จะเปลี่ยนทุกวันเป็นโอกาส